ครับผมกำนันใหม่กลั่นประเสริฐเป็นกำนันตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ คือเนื่องจากว่า วันวันหนึ่งเนี่ยผมก็จะต้องออกไป ดูแลพื้นที่หมู่บ้านอะไรไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน เมื่อก่อนสายตาเราก็ดีทีนี้ว่ามันอาจจะมาช่วงหลังนี้เกี่ยวกับอายุอานามเราด้วยนะแต่ว่า ผมก็ลองกินยาไปหาหมอลองกินยามาหลายหลายชนิดหลายอย่างแล้วที่ว่าเขาบอกว่ากินแล้วสายตาจะดีอะไรก็ ก็มันก็ไม่ดีขึ้นนะฮะพอดีมาเจอดีคอนแทคเนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยตาเป็นต้อตาฝ้าตาฟางอะไรต่างๆนะครับทีนี้ก็เลยลองซื้อมากิน เอ้ยพอกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นสายตาเราก็จะมองอะไรชัดเจนขึ้นเพราะว่ากลางวันนี้ปกติแล้วจะแพ้ แสงพระอาทิตย์นะแต่กลางคืนนี่ ไม่ไม่เท่าไหร่นะฉะนั้นเมื่อได้เจอ ตัวนี้แล้วเนี่ยทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะเลยนะเดี๋ยวนี้มองอะไรก็ ค่อนข้างจะแจ่มใสนะก็เป็นที่ ใช้ได้แล้วว่างั้นนะของไอดีคอนแทคนี่นะครับอยากจะบอกเพื่อนเพื่อน พี่น้องนะครับที่ว่าค่อนข้างจะอายุมากหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับสายตานะสายตาท่านอาจจะฝ้าฟางเหมือนกับผมเงี้ยนะครับก็อยากจะแนะนำให้ ลองทานดีคอนแทคดูนะครับว่าไว้วางใจได้ว่างั้น
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วย ดีคอนแทค